ดูเจ๊คำหมื่นของเรา จะดมกลิ่นมาทางเราบ่อยซะเหลือเกินนะครับ วันนี้ สงสัยเขาได้กลิ่นอะไรมั้งครับนี่ ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี ช่วงสายๆ นิดนึงนะครับผมวันนี้ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้านะครับ มากับน้องจอยนะครับผม วันนี้น้องจอยก็ ครับ สวัสดีครับ ดูคำหมื่นเหมือนจะรู้นะครับ ดมกลิ่นนะครับผม วันนี้ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะครับผม เหมือนฝนจะตกอีกนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ดีมากเลยครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับ ไม่ร้อนนะครับ ดูเจ๊คำหมื่นของเรา จะดมกลิ่นมาทางเราบ่อยซะเหลือเกินนะครับ วันนี้ สงสัยเขาได้กลิ่นอะไรมั้งครับนี่ ดูครับ เหมือนเขาจะรู้นะครับว่าเรามีอะไรมาครับ แต่เรายังไม่ให้เขาเห็นนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะสัมผัสกลิ่นได้นะครับ ใช้งวงดมมาแต่ฝั่งทางนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ต้องเป็นอาหารของโปรดแน่ๆ ครับ คำหมื่นถึง ดูครับ คำหมื่นถึงรู้แล้วก็สามารถสัมผัสกลิ่นได้นะครับ น่าจะเป็นกลิ่นที่เคยคุ้นเคยหรือว่าชอบมากๆ แน่ๆ เลยครับ เป็นช้างที่ฉลาดแล้วก็นิสัยดีอีกเชือกนะครับนี่ สำหรับคำหมื่นของเรานะครับ น้องจอย คำหมื่นจะบอกอะไรหรือเปล่านั่น
เหมือนเขาอยากกินกล้วยครับ
อยากกินกล้วย กล้วยอะไร
กล้วยหอม
กล้วยหอมบ่ ครับ ไหนลองอยู่ เอาอยู่ไหน เอาลองเอามาให้ชิมหน่อย เอามาชิมสักลูกก่อน สองลูกก่อน เอา นี่ครับ ลองแซมเปิลดูก่อนนะครับ ก็เป็นกล้วยจาก FC นะครับผม จาก FC จากพี่กุ๊กนะครับ ได้มอบให้ชาวช้างของเรามาแบ่งกันเกือบทุกเชือกนะครับ ได้ทุกเชือกนะครับ อ่ะ ลองดูก่อน น้องจอยบอกสวัสดีได้ไหม เอาสั่งดิ
จ้า สวย เร็ว
ดีๆ ก่อน เสียงด้วย บอกเสียง
เสียง
เสียงดัง บอกดิ เข้าไปใกล้ เสียงจะพาให้กิน เสียงก่อน เสียงก่อน
เสียง
เสียงดัง
เสียง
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 ไม่ได้แล้ว รีบมากเลย อ่ะ ให้เลยน้องจอย ให้เลย รีบมากแล้ว อ่ะ ให้ชิมไปก่อนครับ สองลูกครับ น้องจอยกินข้าวยังนี่
ยังครับ
ยังไม่ได้กินข้าว
ครับ
โอ้ พอดีเลย กินกล้วยหอมกับคำหมื่นพอดีเลย เราให้ชิมไปก่อนนะครับ สองลูกนะครับ ให้ชิมไปก่อนนะครับ ได้กินกล้วยหอมทองแล้วก็ต้องหาอาหารกับแกล้มนะครับ ดูครับ หยิบสับปะรดมาสลัดกินเลยนะครับ ชิมไปก่อนครับ สองลูกครับ ชิมไปก่อนครับ ฉลาดมากๆ ครับผม ขนาดเราเอาไว้ไกลแล้วก็ไม่ให้เห็นนะครับ แต่สามารถสัมผัสกลิ่นได้เลยนะครับ สั่งถอยวะ
ถอย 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 ถอยเร็ว ถอย
ไม่ยอมถอยแล้ว สงสัยอยากอีกมั้งน้องจอย เอามาหมดเลย เอาทั้งมันมาด้วย มันเผามาด้วย เอามาทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าเหมือนจะเห็นแล้วไม่ได้ครับ เห็นแล้วต้องให้หมดนะครับ เอากล้วยให้ก่อน เพราะว่าถ้าเห็นแล้วไม่ให้กิน เขาจะไม่นิ่งนะครับ ลักษณะของคำหมื่นนะครับผม ถ้าเจอของกินแล้วถ้าไม่ให้กิน บุคลิกจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จะไม่นิ่งนะครับ จากก่อนเร็ว
จากไป เสียง
ไม่ทันแล้ว เสียงไม่ได้แล้วครับ ช่วงนี้หิวมากครับ ไปเรื่อยๆ ครับ กล้วยหอมทองของอร่อยของเจ๊คำหมื่นของเรานะครับ กำลังสุก โชว์หน่อย น้องจอยเอาออกมาโชว์หน่อย เออ ยังไม่ได้ทานข้าวบ่ เอาไว้ลูกหนึ่งก็ได้ เอาไว้ลูกสองลูกก็ได้ คนละลูกเราสองคน แบ่งไว้เรา ไม่ให้ นั่นแหละ เราเอาไว้สองลูก นั่นแหละ เยี่ยม อู้ กล้วยสุกมากครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC มากๆ นะครับผม ที่ให้น้องช้างได้กินของอร่อยนะครับ เอามันให้เรื่อยเลย มัน ถ้าสุกพร้อมกันก็คงดีนะครับผม นี้สุกไม่พร้อมนะครับ ก็เลยได้มากิน ให้มากินก่อนครับ หนึ่งหวีครับ คนละหนึ่งหวีครับ เชือกละหนึ่งหวีครับ ต่อไปก็เป็นมันเผานะครับ มันเผาที่เราเอามาจากพี่ควานรักนะครับ กล้วยก็ยังไม่สุกนะครับ อร่อยไหมคำหมื่น อร่อยไหม กรอบ น้องจอยเอามันเผามาเทไว้ก็ได้ เอามาเทกองไว้เลย นี่ แล้วยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหม
ครับ
เอามาหนึ่งลูก กินโชว์เลย แกะข้างนี้ตัว เออ กินโชว์เลย แล้วก็บอกด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยครับ
เป็นจั่งใด
อร่อยครับ
อร่อย มีกลิ่นบ่
มีครับ
กลิ่นแบบใด
กลิ่นแบบหอมๆ ครับ
กลิ่นแบบหอมๆ
ครับ
กินให้หมดเลย ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ มาแต่เช้านะครับ มาทำความสะอาดแต่เช้านะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวก็กินกล้วยหอมไปก่อนครับ รองท้องครับ คำหมื่นนี่ก็กินมันเผากล้วยหอมครับวันนี้ คงอีก 2 วันนะครับ คงจะได้กินอีกนะครับ เพราะว่ากำลังเอาผ้าคลุมไว้นะครับ กำลังเริ่มจะสุกนะครับ ให้สุกให้เหลืองๆ สวยๆ นะครับ ค่อยเอามาให้กินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เราทำภารกิจอยู่ที่นี่นะครับ เป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะพาคำหมื่นกลับไปเข้าร่มใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจเย็นนี้เสร็จนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะพาคำหมื่นออกไปสะพานช่วงเช้านะครับ เดินไปช่วงเช้า หลังจากที่ค้างบ้านผู้ชายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ครั้งนี้รอบนี้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ รอบนี้ประมาณ 11 ครั้งนะครับ เรากำลังได้ 10 ครั้งนะครับ เราจะทำภารกิจครั้งนี้ 11 ครั้ง รวมกับครั้งเก่าให้เป็น 20 ครั้งนะครับ เผื่อสมหวังนะครับ ลองทำดูครับผม ทำทุกวิธีทางดูครับ เผื่อสมหวังนะครับ เป็นจั่งใดจอย ลูกเดียวอิ่มบ่
ครับ
อิ่มเลยบ่
ครับ
ลูกโตมากนะครับผม สำหรับน้องจอยนี้ ไปลูกเดียวอิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นควาญอ้วนนี้ผมพูดได้เลยว่าน่าจะสามลูกครับ คนอ้วนน่าจะสามลูกอยู่ได้นะครับ กินมันเผาทีละลูกนะครับผม มันเผานี้ถ้าเป็นช้างที่มีลูกแล้วเขาบอกว่านี่เป็นผลไม้ที่บำรุงน้ำนมนะครับ เป็นมันเผากินแล้วน้ำนมเยอะนะครับ ถ้าเป็นช้างแม่ลูกอ่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ที่ได้เมตตาชาวช้าง แล้วก็ FC ที่ส่งกำลังใจมาให้เสมอมา ก็ขอขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พังคำหมื่น ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ